สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบ ตุลาคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ สิบ เดือน สิบ เป็นวันชาติไต้หวันนะคะ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อได้กล่าวสุนทรพจน์ ย้ำว่าจะเดินหน้าสร้างเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่แข็งแกร่ง เพื่อเสริมความมั่นคงของประเทศ โดยงานเฉลิมฉลองในปีนี้เต็มไปด้วยไฮไลท์มากมาย หนึ่งในนั้นคือการบินโชว์พ่นควันสามสี โดยเครื่องบินรบฝึกหัดของไต้หวัน
เสียงกลองดังกระหึ่มด้วยวงกลองร้อยชีวิตหน้าลานทำเนียบประธานาธิบดีจากสมาคมกลองไทกูเปิดฉากพิธีเฉลิมฉลองวันชาติ Double Ten ของไต้หวันตามด้วยวงเรือยางกลาโหมประสานกับการแปรรูปสวนสนามพาเหรดของสามเหล่าทัพอย่างตระการตา ตามด้วยเสียงเพลงชาติกระหึ่มผสมกลมกลืนกับธงชาติผืนยักษ์กลางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์ชินุก ซี เอช สี่ เจ็ด เอส ดี และตามด้วยเฮลิคอปเตอร์อินทรีดำอีกสองลำบินผ่านน่านฟ้าหน้าทำเนียบประธานาธิบดีขับขานเพลงชาติด้วยวงประสานเสียงจากโรงเรียนประถมต้าชุนจางฮว่าร่วมกับตัวแทนผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ดีเด่นประจำปีนี้ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อย้ำว่าต้องอาศัยพลังของตนเองปกป้องสันติภาพเสริมความยืดหยุ่นของสังคมและกำลังการป้องกันประเทศสร้างเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศไต้หวันโดม
加速打造台湾之盾 T-Dome，建构台湾分层防御、高度感知、有效拦截的严密防空系统。
ปิดฉากการแสดงพิธีเปิดด้วยหน่วยรบพิเศษ Thunder Tigers กับเครื่องบินรบฝึกหัดที่ไต้หวันสร้างเอง Brave Eagle พ่นควันสามสีเหนือน่านฟ้าทำเนียบประธานาธิบดีและเป็นการเปิดโฉมครั้งแรกหลังเปลี่ยนโฉมใหม่
วันชาติปีนี้มีชาวไต้หวันโพ้นทะเลจากทั่วทุกมุมโลกเกือบ สี่พัน คน เดินทางกลับมาร่วมเฉลิมฉลองนะคะ นอกจากจะมีคนสวมใส่ชุดที่ตัดเย็บเองเข้าร่วมงานแล้ว ยังมีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และชนพื้นเมืองจากตำบลกวางฟู่เข้าร่วมสร้างสีสัน อย่างไรก็ดีบริเวณด้านนอกของงานก็มีทั้งกลุ่มผู้ที่สนับสนุนการรวม และกลุ่มผู้ที่สนับสนุนการแยกประเทศมารวมตัวกันเพื่อแสดงจุดยืนเหมือนเช่นทุกปี โดยตำรวจได้มีการจัดวางกำลังดูแลความเรียบร้อยอย่างใกล้ชิด
โบกธงชาติในมือแสดงความรักชาติฉลองวันชาติท่ามกลางแสงแดดแรงกล้าชาวไต้หวันจากทั่วทุกมุมโลกร่วมกันฉลองวันชาติของไต้หวันชาวจีนโพ้นทะเลทั่วโลกร่วมฉลองวันชาติไต้หวันมาจากแอฟริกาใต้ใช้เวลาถึงสองสัปดาห์ถักหมวกบนศีรษะด้วยตนเองและบางคนมาร่วมครั้งแรกในรอบสามสิบปีภูมิใจที่เห็นไต้หวันก้าวหน้าในวันนี้
我所有的朋友都会问我，哦，那我是说这是受中共的打压呢，啊，其实我们国家是非常 peace 的。
นอกจากนี้ยังมีนักเรียนจากมาเลเซียเข้าร่วมงานวันชาติเป็นครั้งแรก ส่วนผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่จากเวียดนามก็เข้าร่วมด้วยชุดประจำชาติ ชนพื้นเมืองจากกวางฟู่ฮวาเหลียน ในชุดประจำเผ่าแสดงความขอบคุณต่อผู้คนที่ยื่นมือให้ความช่วยเหลือ
是今天这一套是特别，今天准备来参加这个活动。
感谢这一次我们全国的英雄来帮忙我们部落。
อย่างไรก็ดีบริเวณภายนอกพิธีฉลองวันชาติก็มีกลุ่มการเมืองที่มีจุดยืนแตกต่างกัน ทั้งที่ต้องการรวมและการแยกไต้หวัน ได้แสดงจุดยืนทางการเมืองของตน ท่ามกลางการรักษาความสงบเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณผู้ชมคะในอดีตหลายครอบครัวนิยมวางแผนให้ลูกคลอดในวันชาตินะคะแต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นเช่นนั้นอีกต่อไปจนถึงเช้าวันนี้ทั่วไต้หวันมีทารกคลอดในวันชาติเพียงห้าคนเท่านั้นโดยในเดือนกันยายนปีนี้ทารกเกิดใหม่ลดลงจากปีที่แล้วกว่า สามพัน คนจำนวนประชากรไต้หวันลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ภาพทารกเกิดในวันชาติหาดูได้ยากขึ้นเรื่อยๆจนถึงเช้าวันนี้ทั่วไต้หวันมีทารกเกิดในวันชาติเพียงห้าคนเท่านั้นตามสถิติของกระทรวงมหาดไทยไต้หวันพบว่าเดือนกันยายนปีนี้มีทารกเกิดใหม่ทั้งหมด แปดพันหกร้อยสาม คนลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนในช่วงสามไตรมาสแรกของปีนี้จำนวนทารกเกิดใหม่ลดลง หนึ่งหมื่นหกพัน คนเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาไต้หวันกำลังเผชิญวิกฤตเด็กเกิดน้อยอย่างรุนแรงจำนวนประชากรลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วขณะที่สัดส่วนประชากรวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไปเพิ่มสูงถึง สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าไต้หวันกำลังจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดในไม่ช้า คุณผู้ชมคะงานขุดลอกโคลนตมบนถนนฝอจู่ตำบลกวางฟู่เมืองฮวาเหลียนซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยรุนแรงใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะคะโดยกองทัพไต้หวันเข้าคุมงานโดยตรงด้านรัฐบาลกลางไต้หวันก็ได้ทำประกันอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุดหนึ่งล้านเหรียญไต้หวันให้กับอาสาสมัครโดยจะให้สิทธิ์คนขับเครื่องจักรกลหนักและช่างน้ำไฟก่อน เหล่าอาสาสมัครร่วมแรงร่วมใจบรรจุเศษดินโคลนลงถุงงานขุดลอกโคลนตมบนถนนโฟจู่ตำบลกวางฟู่เมืองฮวาเหลียนซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยรุนแรงใกล้เสร็จสิ้นแล้วโดยกองทัพไต้หวันเข้าคุมงานโดยตรงพร้อมจัดสรรกำลังพลและระดมเครื่องจักรกลหนักเข้าฟื้นฟูอย่างเต็มกำลังขณะเดียวกันรัฐบาลกลางก็ได้เร่งเดินหน้าเคลียร์ท่อระบายน้ำโดยตั้งเป้าให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ขณะเดียวกันรัฐบาลกลางก็ได้ทำประกันอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุดหนึ่งล้านเหรียญไต้หวันให้กับอาสาสมัครโดยจะให้สิทธิ์คนขับเครื่องจักรกลหนักและช่างน้ำไฟเป็นลำดับแรกสะพานชั่วคราวข้ามแม่น้ำหมาไทอันซึ่งเดิมมีกำหนดเปิดใช้ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมหลังกรมทางหลวงเร่งดำเนินการก็สามารถเปิดใช้งานได้แล้วในวันนี้ เมื่อวันนี้อิสราเอลและฮามาสได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงระยะแรกแล้วนะคะตามข้อเสนอของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐถือเป็นก้าวสำคัญของการยุติความขัดแย้งในฉนวนกาซาที่ยืดเยื้อมานานกว่า สอง ปีโดนัลด์ทรัมป์ยังกล่าวว่านี่คือก้าวแรกของแผนสันติภาพแห่งศตวรรษขณะที่ผู้นำฮามาสก็ได้ออกมายืนยันต่อสาธารณชนว่าจะผลักดันให้เกิดการหยุดยิงอย่างถาวร
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้ประกาศข้อตกลงหยุดยิงระลอกแรกระหว่างอิสราเอลกับฮามาสแลกเปลี่ยนนักโทษและตัวประกันกันภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยคณะรัฐมนตรีของอิสราเอลนั้นได้เปิดการลงคะแนนเสียงแล้วซึ่งก็มีทูตพิเศษของสหรัฐร่วมเป็นสักขีพยานเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงสันติภาพด้วย
I think it's gonna be great. I think it's, uh, the hostages will be coming back Monday or Tuesday. I'm probably be, I'll probably be there. I hope to be there. And, uh, we're planning on leaving sometime Sunday.
หลังข่าวการหยุดยิงแพร่ออกไปเสียงโห่ร้องก็ดังกระหึ่มไปตามท้องถนนในกาซาชาวบ้านที่พลัดถิ่นบอกว่าแม้สงครามยุติลงแต่บาดแผลยังคงอยู่ส่วนอีกรายก็บอกว่าญาติมิตรของเธอนับร้อยต้องตายในสงครามแม้ข้อตกลงนี้จะไม่สามารถลบรอยแผลนี้ได้แต่อย่างน้อยเด็กๆก็สามารถกลับไปโรงเรียนได้แล้ว
كثير مبسوطين بهيك، راح على الأقل بنصير نأمن أولادنا يروحوا على المدارس بدون خوف.
โฆษกอิสราเอลบอกว่าข้อตกลงหยุดยิงดังกล่าวเมื่อได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตัวประกันที่ถูกขังในกาซาจะรับการปล่อยตัวใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงระดับสูงของฮามาสก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะครับสาระสำคัญก็คืออิสราเอลนั้นจะถอนทหารเปิดชายแดนยินยอมให้ความช่วยเหลือเข้าสู่กาซาได้และปล่อยตัวนักโทษปาเลสไตน์จำนวน สองพัน กว่าราย
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพฮิปโปเยอรมัน และพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ